มาดูเรื่องการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการคุมเข้มโดยเฉพาะตามแนวตะเข็บชายแดนที่จะมีการทะลักของยาเสพติดเข้ามา แต่ว่าในเมืองกรุงเทพมหานครกลางเมืองแบบนี้แหละค่ะ ก็ยังมีการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดได้นะคะทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการสรุปผลการสืบสวนจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดเสือโรจน์ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ พบว่ามีเงินหมุนเวียนมากกว่า 80 ล้านบาท ทางด้านพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจโทสุรพลทวนทอง ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะเมื่อวานนี้ก็ได้มีการแถลงผลการสืบสวนจับกุมนายไอซ์นามสมมุติค่ะพร้อมของกลางยาบ้ากว่า 400,000 เม็ดไอซ์อีก 5 กิโลกรัม แล้วก็ของกลางรายการอื่นๆ อีกหลายรายการทีเดียว ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้สืบสวนขยายผลจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดเครือข่ายตระกูลเสือโรจน์คือนายวิษณุเสือโรจน์และก็นายอนุสรณ์เสือโรจน์เป็นผู้ขายยาเสพติดบริเวณซอยสุคนธสวัสดิ์สตรีวิทย์ 2 แขวงและเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ จึงได้สืบสวนขยายผลจับกุมแล้วก็ยึดของกลางได้ เป็นยาบ้ากว่า 300,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่ภายในรถยนต์ Honda Jazz สีขาว หมายเลขทะเบียน 2 สเสือกไก่ 4333 กรุงเทพมหานคร ก็เอาไว้ดำเนินคดีแล้วค่ะ ทั้งนี้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดจะตรวจยึดทรัพย์สินตามพรบมาตรการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ายาเสพติด ซึ่งคดีนี้สามารถยึดทรัพย์สินมูลค่ากว่า 12 ล้านบาทได้นะคะ เบื้องต้นก็พบการทำธุรกรรมมากกว่า 400 รายการ มีเงินหมุนเวียนมากกว่า 80 ล้านบาท ตำรวจก็จะทำการสืบสวนขยายผลจับกุมต่อไปค่ะ